สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดเสาร์วันเสาร์ครับบ้านนาเจริญ ตำบลคำป้อมครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเฮาครับ อุ้ยโพดโพดเลยพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้อากาศเย็นเย็นครับ อุณหภูมิอยู่สิบสามองศาครับบ้านเฮาเขมราฐบ้านเฮาช่วงนี้อากาศหนาวครับพี่น้องครับ สายๆมาเนี่ยจังสิ มีความอุ่นขึ้นมาครับเพราะว่าแดดออกนะพี่น้องครับไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกัน ปลาย้อน หนังต้มหน่อไม้ปลาคอ ปลาดุก
คันปลาใหม่มันเป็นจังซั่นแหละ
ตัวนี้สูบอุ้ย ปลาเพิ่นคืองามแต่ตัวนี้
ปลางามยังวะ
บ่ลอกบ่หลอนเลย ใหม่ๆสดๆโตกะงาม
ซื้อมาสุกอนซื้อมาสุกอนนั่นสามโลพอเท่านั้นลงสาเบิดโอ้ยเจ็บมันตา
<laughs> เพิ่นเอาไปขยายพันธุ์บ่แม่
เอ้ยที่แตกซ้ำ ลงน้ำมันว่าสิได้กินเนาะ
<laughs> ว่าได้กินแล้วขนาวปานนี้ <laughs> ก็แล้วเลย
เจ้าคือมาบอกข่อยเจ้าบัดนี้ข่อยมาบอกเจ้าคือเฮ็ดดีแท้ปะ
โลจักบาทใหญ่ไหม
ร้อยสี่สิบจ้า
ร้อยสี่สิบบาทโอ้จะเป็นตัวงามปลาดุกเรา
เอาเอาพ่อลูกพ่อพ่อ สิไปปล่อยน้ำ
อู้เว้ย เว้ยสวยจะเป็นงามครับ โลละร้อยสี่สิบบาท
ถ้าก็ซื้อแนวอื่นเลยเว้ย
ปลาเรางามอีหลีไหม
ถ้าก็ซื้อซีนเลยเว้ย
อ้วนงามขนาดเลย
ถ้าก็ซื้อซีนซีน
ไปหาซองมึง ไปซองมึงน้ำผีน้ำครับ ปลาดุกหน้าปลาคอหน้าแหละครับช่วงนี้ของกินบ้านเฮา ตามฤดูกาลมันครับ อู้ยตัวงามครับเว้ย ปลาคอเราก็จะแม่นงาม
อ้วนตัวนี้
โตอ้วนโตงามขนาดครับ ไป ออนซ่อนแต่ปลาหน้านี่แหละพี่น้องช่วงนี้ ทางนี้ใครอยากกินปลาแม่น้ำโขงครับตรงฝั่งนี่ มีทั้งแห้งมีปลาเดียดเดียวนำนะครับปลาเดียดเดียวปลาเอือบปลามัก แต่ว่ามื้อนี้ปลาโขงบ่ได้ครับอากาศมันเย็นบ่ อากาศเย็นอากาศหนาวปลาบ่ขึ้น โอ้ภาษาโนวาวเพิ่นก็ยังถือกันเด้อ ยังยังเล่นคือเก่าครับบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องวาวช่วงนี้ก็ยัง ไปเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆอยู่ หาเราเบิ่ง ทางพี่ครับเขียดผู้ใดมาเขียด เขียดอีโม เขียดโมเขียดน้อยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขียดอีโมครับเพิ่นเฮ็ดถุงห้าสิบบาท เขียดอีโมเขียดน้อย ไข่มดแดง ผักอันนี้
พูดพูดตัวมันจะไปหาพูด
ไข่มดแดงบักเขียคืน บักหอยจูบนี่บ่กล้าเนาะบ่มีไผกล้าลงน้ำเนาะ <laughs> มีแต่หอยไงแหละ
นี่มีแต่หอยไงเด้อ หอยไงหอยไงนี่
อันคันใดตัวใดเลยลงงุ่มนี่แล้วเลยแล้วช่วงนี้
หนาว
มันหนาวครับอากาศเย็นเย็นไข่มดแดงแล้ว
แดงเศร้าจ้า
จักบาทครับไข่มดแดงมัน
ทำแรงหาสิ
ห้าสิบบาทเด้อครับยังบ่ทันหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้าเมียน
ยังหายากอยู่เด้อครับช่วงนี้ไข่มดแดง
เก้าบาทนะ
ไอ้นี่กระปูนาครับกระปูมันก็บ่อยากตีงดอกมันหนาวมันเย็น
หอยเศร้า
หอยขัวเจ้าบาท เอาบักแตงมาตำบ่
โอ้ยหอยขัวมัน
น้ำเรานะ บักแตงเออบักแตงอันนี้บักแตงอมบักแตงหอมนี่ แม่เอาบักแตงคะแนนจักสาวนะครับ
เอานางมา
ไปเอาทั้งผล
บ่
เออตำเทื่อละหน่วย
แค่นี้ลูก
ใช่เหรอ
ย่างแย่งไปลูกกัน
อ่ะมีเงินเศร้า เนี่ย เอาบักแตงดอกมาตำ อากาศหนาวอากาศเย็น สิบสามองศาพี่น้องครับเอาเราลุยอากาศเย็นๆน้ำกันเราชมบรรยากาศอากาศเย็นๆครับอากาศบ้านเฮา อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่น้องครับช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ แต่ว่าสองสามมื้อมันอุ้ยบักอย่างขากเลยเลยครับหนาวแห้ง บ่มีคำว่าร้อนมีแต่หนาวอย่างเดียวครับช่วง อ่าแอดมินก็สิมีน้ำมูกจักหน่อยเบิ่งบรรยากาศทางในครับ คนหลายหลายครับตลาดเช้าบ้านเฮาบ่แม่นช่วงเทศกาลนะครับก็คนยังหลายคือเก่า
ปลาดุกลายบ่พ่อ งามบ่
ปลาขอนา เอ้ยคือได้แต่ปลาอันนี้มาเนี่ย
ได้ปลาโคได้ปลาดุกสหกโลเพิ่นเอาไป
โอ้ปลาดุกเพิ่นแบ่งไว้ทางพุ่น
แม่นแต่มันหันยังบ่พอขายได้มันมาเก็นน่ะก็ได้สหกโลนะ
อืมมันตรงกันกับ
บัดนี้มันมาเก็นน่ะบ่กินปลาคอก็ข่อยสิได้มาขายปลาคอล่ะ
<laughs> ข้าเจ้ากินแต่ปลาดุกอ๋อ
แม่นบ่กินเลยล่ะ
ตัวนี้ปลาคอครับตัวงามๆเนาะมื้อนี้ก็ได้
จ้ามื้ออื่นหมดแล้วจังสิจัดเข้าไปหลาย
อืมเอื้อนจัดเต็มตลาดบ้านหัวนาเนาะ
แต่คนได้เงินเด้
เออเออ
เขาเจ้าได้ตีบเด้
เออแถวได้ตรงได้ตีบกัน
มีแต่ปลาคอ
เราเรามีแต่ปลาคอแต่ว่า
งามเด้
งามคือกัน
นี่งามงาม
บ่หลอกบ่หล่อนอิหยังเลยปลาคอเรางามๆเลยมัน โลละร้อยยี่สิบบาทครับมาเอื้อนไปพอกับเพิ่นนะครับอยู่ตลาดวันอาทิตย์บ้านหัวนา
อันอยากได้ปลาดุกก็ไปเอามืออื่นงามมืออื่นน่ะปลาดุกหายไปจัดกับ
คันอยากได้ปลาดุกได้หลายงามๆ <laughs> อยากกินแต่ปลาคอหนังหั่นบ่ <laughs>
มากบ่คือกันเนาะ
คันสันก็อยากกินแล้ว พี่ทางพี่ออกไอ้บ้านนี่เป็นยัง ไข่มดแดง
หาไก่บ้านน่าใช่ละละ
ไข่มดแดงไก่บ้านครับท่าน มีตัวใหญ่ๆเนาะร้อยกว่าก็บ่มี
บ่แล้ว
เป็นละ
ร้อยสิบร้อยเศร้าบ่แล้ว
<laughs> ร้อยสิบร้อยเศร้าเลย
แกงขี้เหล็กใส่ไข่หมูแดง
เออเอา นี่เด้นี่เอาที่ละเพิ่นมักเด้น่ะ เพิ่นมาแซ่บแซ่บซื้อไม่ใส่เพิ่นมาซื้อมาแต่หั่นละเด้อ
เป็นแต่แซ่บอยู่อ่ะ
แซ่บนะเนี่ยเด้เดี๋ยวเพิ่นมัก
เหลือเท่านี้แล้วก็จะมาก็จะเอามือถุงมือถุงดิ เอาเลือกอันน่ะ
เบิ่งสินี่บักซีดาเหมือนเขาก็ซื้ออยู่นี่
ทานถุงละเศร้าจ้ะ
ถุงละเอาซีดาให้นำนะ ให้เด็กหน่อยจำเจียว
แล้วมันเจ็บเขียวนะ
เอาซีดานั่นนะ ว่าเสียไปตำเมื่อนั้นบ่ได้ตำซ้ำเด็กหน่อยไปกินกับแจ่วเบิด <laughs> ไปตำมันจังแซ่บ
ไปจะเซ็ตข่อยแล้วก็จะเซ็ตข่อยมาอยู่เลยค่ะ เออใจแม่
จกก่อนนะ
ตัวนี้บ่ได้
<laughs> โอ้ยคักแน่ เอา มาพอกันนะดึงกันมาถ่ายรูปอยู่ <laughs> ของใหญ่เราวันนี้ตัวสดอยู่นอกเด้อครับตัวนี้สิเป็นตัวแล สำหรับตากแดดช่วงนี้ตากบ่ยากดอกแดด แดดดีแดดดีช่วงนี้ครับยามมื้อเช้าหนาวสายๆมากก็แดดละ โอ้ยอากาศเนี่ยมันเย็น เย็นคักบ้านเฮาสิบสามองศาว่าซั่น ไปเว้ากันก็ควันออกปาก โอ้อากาศหนาวหลายพี่น้องครับแอดมินก็บ่จักความสิเว้าแล้วมันหนาว <laughs> หาเลาะเบิ่งทางพี่พี่น้อง มีหน่อไม้หน่อมีมีผักแล้วครับช่วงนี้ตามฤดูกาลมันครับ ผักนี่หลาหลายแห้ง ผักสดๆช่วงอากาศหนาวอากาศเย็นนี่ผักขายดีตัวพี่น้องครับ ขายดีปลูกง่ายพร้อม ปลูกง่ายอีกอย่างราคาบ่แพงครับสำหรับผู้มากินผักอู้ทางนี้มันประเทศหยังกันนี่ อ๋อปลาเอือบปลามักปลาแม่น้ำโขง เบิกลูกค้าเพิ่น เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย เดี๋ยวผมพาเวียนมาเบิ่งสิ
สองร้อยจ้ะสองร้อย
ปลาอีหยังล่ะ
ปลาโจกค่ะปลาโกง
เบิ่งปลาเอือบปลามักครับจนซองบ่เห็น กิโลละ
รับประกัน
สองร้อยบาทปลาจก เพิ่นหั่นให้พี่น้องครับบ่ทันได้เอือบได้มักแต่เพิ่นหั่นเป็นชิ้นให้
โอ้ยข่อยนั่นรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของ
ขายดี
ค่ะ ฝากนะคะ
อืม
มาใช้จ้า สิบบาทจ้า
อืม เออโน่ว่าเราก็ยังผลิตอยู่เรื่อยๆ โอ้เราไปแก่งอยู่ข้างหลังคนครับพี่น้องครับเอ้า ผู้ใดมักเรียนว่าว เบิ่งเอาน้ำพอเราเพิ่นเราเฮ็ดดังดีดังทุกอัน
เก้าบาทเก้าบาทได้นะจ้า
เข้ามาข้างในก็บ่ค่อยมีของครับส่วนหลายสิเป็นผักแหล้วพี่น้องบ้านเฮาจองนะ
เก้าบาทเก้าบาท
มะเขือส้ม โอ้ย รอเบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะเหมือนข้อยซื้อนำเพิ่นนี่ล่ะบักขามหวานหวานเด้ ขามขอนะ ซื้อห้าสิบบาทเออ นี่ดีนี่ มะขามหวานครับช่วงนี้ ฤดูกาล ฤดูกาลมะขามหวาน ขาม ขามฝากลอยเศร้า
เรื่องหวานหนูรับประกันให้
รับประกันให้เรา
อันนั้นใส่เองเลยค่ะ คือบ่ให้เขาเจ้าเอาอันนั้นใส่ให้นำแน่
ขามขอยังลอยคือเก่าอยู่ครับ ลอยคือเก่า เอาไหม เอาปะ ก็เอาห้าสิบบาทก็พอดีไปใบเขานั่นละ ไปขึ้นต้นของเขานำ <laughs> เอา ห้าสิบบาทปะ เอาห้าสิบบาทครับขามขอน ซื้อไปอยู่คุ้มค่ำเหมือนคือยังหวานดีอยู่ดิ
เรื่องหวานน่ะรับประกันให้อยู่แต่ว่ามันหันพันธุ์นี่มันอยากติดล่าเพราะว่ามันเป็นน้ำพันธุ์มัน
อืม
บ่ทันได้เห็นมา
มันต้องสีทองกับชมพูน่ะเงียบโลด เอาเพื่อให้เด้อเพื่อมันติดล่าติด
ครับผม
ห้าสิบบาทจ้า
ยังสนายกบอกทางอบตเขาน่ะ
ปลาดุก ไปพี่น้องรอเบิ่ง อู้จะเป็นอากาศหนาวอากาศเย็นบ้านเฮานี่จมทั่วตลาดอยู่ครับเนาะ ปลาดุก โตสดโตคั่ว โตอย่างโตเผาผลพี่น้องครับแล้วแต่ผู้มักปลาดุกปลาคอ บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับ ผู้ใหญ่ๆนี่ก็เขาแต่กล้องเด้ออยู่ทางหน้านี่ อันอยู่ทางหลังกับเฝ้าย่างมาทางหน้าเฮา <laughs> อันนี้พร้าวน้ำหอมลูกละสิบห้าบาท ปีนี้บักพร้าวก็ถือว่าราคาพอซื้อครับสมัยก่อนบ่ได้กินเด้อลูกละสิบห้าครับ อืม แต่ก่อนนี่จะมีแต่ สามสิบยี่สิบห้าสามสิบมาบักพร้าวปีนี้ถูก เอา ย่างเอาบรรยากาศครับ หาเบิ่งบรรยากาศนำกันนี่แหละบรรยากาศตลาดบ้านเฮาพอให้พี่น้องทั้งกรุงเทพที่ว่าผู้เพิ่นอยู่ต่างแดนเนาะครับเนาะบ่หายคิดฮอดบ้านนั่นนะ
สิบบาทเก้าบาทสูงสุดเก้าบาทค่ะ
ช่วงนี้สินค้าตามฤดูกาลก็บ่ค่อยหลายพี่น้องครับของป่านี่แทบจะหาบ่ได้เลยครับเพราะว่าช่วงฤดูกาลนี้มันแห้งมันแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เบิดอย่างก็ได้แต่กระปูนากบนา เขียดอีโมไปซั่นล่ะได้ ก็บ่ค่อยหลายครับ กับข้าวกับข้าวสำเร็จ มีน้ำลาบเหนียวลาบปลาตอง ซุปหน่อไม้ลาบไก่ มีสุอย่างพูนคนแม่ละ
ลาบปลาเขาคือบกว่าว่ะ
มีแนวอยากอยู่วะ กินบ่ได้ กับข้าวยามเช้าครับ รอตลาดกันแนวนะพี่น้องครับไปบางที่ซื้ออาหารสำเร็จเมื่อกลับเมื่อกินเลย บ่ยากครับบ่ต้องเฮ็ด ว่าจะมาหาเบิ่งไก่บ้านตัวน้อยๆก็มีแต่บัก สองสามกิโลมันใหญ่เกินครับผมว่ามันจะเหนียวหั่นนะ อยากได้รุ่นโลกว่าๆเนี่ยนะครับเอาไป เอาไป นึ่งไปอันนี้เลย ไปนึ่งทั้งตัวเลย สินค้าอีกอย่างครับช่วงก็สิแม่นนี่ละดอกผัก
ใส่ในนั้นเหรอ ใส่ยี่สิบ
ดอกกะหล่ำบรอกโคลี
ลาของเงินติดแน่
เพิ่นปลูกเองครับช่วงนี้ เบิ่งมันมีอยู่ ผมว่ามันมีอยู่สองเจ้า มีเจ้าเดียว เฮ้ยมันหนาวดิ ขออนุญาตจมนะครับแอดมินเป็นคนตัวน้อยๆครับ อากาศหนาวอากาศเย็นนี่แห้ง
เวลาข้าแพง เมื่อหลาม
<laughs> กินดูหลายครับช่วงนี้เปิด เปิดข้าวหลาม <laughs> บื้อบื้อเพิ่นมาเปิดเลยครับช่วงนี้ กินหลายกินหลาย
บ่ลูกก็บ่อยาก มันไม่กินหลาย
ทางผีมีหมอลำให้ฟัง บรรยากาศยามเช้าโอ้ยบังข้าวหลามหลายเด้อพี่น้องทางพุ่นก็แม่น มันเป็นช่วงฤดู กาลเป็นช่วงเป็นยามมันครับ ทางนั้นก็บังข้าวหลามคือกัน ข้าวหลามบัง สดๆใหม่สดเลย โอ้มีหมอลำพร้อม
น้องนี้ เกือบแม่นมันหยุดเต้น เมื่อเหลือบมองเห็น เขานั้นเอาซองมา
สิสุดตลาดแล้วพี่น้องครับ ฮะ
อ่านเบิ่งข้างใน
กินอยู่ มันสิบัง
หัวใจ น้อง
มันสิบังกันนะ
เดิน ว่าได้ยินเสียงคนเอิน
ใส่ทั่วใส่กล้วยว่ะ
กล้วยกล้วยก็แซ่บเด้
ว่าตั้งใจเด้อนาง
ฮะ
เอาเอาร่วมจังไดเพิ่นเฮ็ดเป็นกล่อง
ยิ้มได้
เอาใส่
มือนี้ต่อไป
สองกอง
ยันน้ำตา
ใส่ใส่ทั่วกองหนึงใส่ทั่วกองหนึงแม่นบ่
มีคนเขาเลียนมา
เรียกว่าสิให้จับมาร่วมกัน
บอก ฮอดยามไปตอนหักเคย
เจ้าประจำ
เคยมาใกล้แล้ว
แซ่บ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 ครับเจ้าประจำ
เสียงแซวแซว คนเห่าคน
ผู้เฒ่าหาแนวมาขาย
เสือนเฮา ขาดคนผู้อื่น
กล่องละเก้าบาทครับ
ให้ยืนดี
เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะข้าวต้มข้าวต้มพัดบ่แม่
อยู่ข้างเสาไฟ
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มพัด
เสียงดังวอนวอน
ใส่ถั่วใส่กล้วย
ครับใส่ตัวใส่กล้วย
ตุสีอักษรเกิดเพลงแล้ว
โอ้มีหมอลำให้ฟังพร้อม แต่แม่นม่วนหลายบาทเนี่ย
เพลงแพ้เคยนั่งมาแซวแซว
บรรยากาศตลาดเช้าวันเสาร์ครับ
ว่าแม่เท่าแก้วช่วยเปิด
ตลาดนัดเสาร์วันเสาร์มีทุกเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องสำหรับผู้อยากมาเลาะมาเที่ยวครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
สินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละพี่น้องครับ
มาสมกันแท่นอสู
เอานี่แหละบรรยากาศตลาดมื้อนี้พี่น้อง
เสียงคนเบา
สินค้าบ่ค่อยหลายครับเพราะว่ามันตามช่วงฤดูกาลมันมันบ่แม่นของ
ดังมา ใส่หู ก็อยากจะฟัง
เลี้ยงของหยังหั้นนะครับ
แต่มันได้
ของป่าก็ได้
ยิน
ไข่มดแดงก็มาอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลาย
หูดังยามใด บาด